คุณมีวิธีลงสกินแคร์ที่ถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ตามไปดูกันได้เลย สเต็ปที่หนึ่ง ให้ผิวสะอาดหมดจดด้วย cleanser เริ่มจาก cleanser ที่ชะล้างเครื่องสำอางและสิ่งสกปรก คุณสามารถไปต่อได้ด้วยโทนเนอร์ หรือถ้าใครชอบล้างหน้าสองรอบ ก็ล้างด้วยโฟมหรือเจลที่อ่อนโยน สเต็ปที่สอง ปรับสภาพผิวด้วยโทนเนอร์ โทนเนอร์สำคัญมากในการบำรุงผิว เพราะจะช่วยปรับสมดุลให้พร้อมได้รับการบำรุงในขั้นตอนต่อไป สเต็ปที่สาม เพิ่มความสดชื่นด้วยสเปรย์ฉีดหน้า สเปรย์ฉีดหน้านอกจากช่วยปรับสมดุลให้พร้อมได้รับการบำรุงแล้ว ยังทำให้ตื่นตัวได้อีก สเต็ปที่สี่ ครีมที่ดูแลเฉพาะจุด สำหรับใครที่มีปัญหาผิว มีจุดด่างดำ หรือสีผิวไม่สม่ำเสมอ ก็อาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวเฉพาะจุด สเต็ปที่ห้า ฟื้นฟูผิวด้วยเซรั่ม เซรั่มเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อเจล ควรใช้เป็นอันดับแรก ลงให้ทั่วใบหน้า ทำให้ซึมได้ดี เคล็ดลับต้องลงเนื้อเหลวก่อนแล้วค่อยไล่ไปตามระดับ สเต็ปที่หก ดูแลผิวรอบดวงตาด้วย eye cream หลังจากลงเซรั่มให้ทั่วใบหน้า แล้วควรตามด้วยครีมบำรุงรอบดวงตา ที่จะเข้าซึมซาบผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังลงเซรั่ม สเต็ปที่เจ็ด ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ จากนั้นตามด้วยครีมที่มีเนื้อหนักขึ้นมา ส่วนใหญ่แล้วมอยเจอไรเซอร์จะมีเนื้อเจล หรือเนื้อครีม ซึ่งสาวๆสามารถลงได้หลังจากเซรั่มได้เลย สเต็ปที่แปด น้ำมันบำรุงผิวหน้า แต่ด้วยเนื้อสัมผัสของน้ำมันบำรุงผิวหน้าค่อนข้างหนัก จึงควรลงน้ำมันบำรุงผิวเป็นขั้นตอนสุดท้ายสำหรับสกินแคร์ สเต็ปที่เก้า เป็นสเต็ปปิดท้ายด้วยครีมกันแดด นอกเหนือจากครีมบำรุงแล้ว สเต็ปสุดท้ายที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือ ครีมกันแดด ซึ่งควรลงเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากลงน้ำมันบำรุงผิว หรือมอยเจอไรเซอร์ เพื่อให้ตัวครีมได้ปกป้องผิวจากแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเพศใด จะต้องลงสกินแคร์ให้ครบทุกขั้นตอนนะคะ ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนการบำรุงตามสภาพผิวของตัวเองได้เลยค่ะ อาจจะลงแค่โทนเนอร์ มอยเจอไรเซอร์ ครีมกันแดดก็ได้นะคะ เพียงแค่เลือกลำดับการลงผิวได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ โดยเริ่มจาก texture ที่เป็นน้ำไปจนถึงครีมข้น ดูมาทั้ง เก้า สเต็ปแล้ว คุณมีวิธีการลงสกินแคร์ที่ถูกต้องแล้วหรือยังคะ ถ้ายังก็ลองนำวิธีข้างต้นไปปรับใช้ให้เข้ากับสภาพผิวของตัวเองได้นะคะ